ทะแดวันหยุดนี้มีที่เที่ยวกันหรือยังคะ วันนี้นะเจ้พามาพูลวิลล่าแห่งใหม่ใจกลางเมืองพิษณุโลกตามมาเลย
นี่เลยค่ะเซฟเฮาส์วิลล่าทางมาราชภัฏทะเลแก้วเลยไฟแดงมานิดเดียวอยู่ด้านขวามือวิลล่าขนาดใหญ่จุคนได้
พูลวิล
สิบถึงสิบห้า คน พร้อมที่จอดรถอีกหลายคันส่วนตัวสุดๆ เหมาะกับจัดปาร์ตี้ private และเจ๊กระซิบเลยนะว่าที่เนี่ยสวยมาก
เหมาะมากๆสำหรับมาปิกนิกนะ นี่จะมาปาร์ตี้กับเพื่อนที่นี่ก็เลิศค่ะบอกเลย เข้ามาด้านในนะคะ กว้างขวางมากๆนะสามห้องนอนสองห้องน้ำเป็นสไตล์แบบว่าสเปนนะคะ ให้ feel แบบอบอุ่นมากๆเลยนะ ที่สำคัญสวยมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถจัดปาร์ตี้ได้เลยนะคะ แสงสีเสียงครบ home theater แล้วก็คาราโอเกะเพียบ มีบาร์เครื่องดื่มเตรียมให้พร้อมนะคะ ใครอยากเป็นบาร์เทนเดอร์แล้วก็จัดไปเลย
เพราะราตรีนี้อีกยาวไกล
มีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบโต๊ะพูลแล้วก็
คืนนี้ยาวไป ที่นี่มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำที่สำคัญที่นี่เตียงนุ่มมาก เครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน มาพักผ่อนทั้งทีนี่นะ ต้องจัดเต็มกันหน่อย ส่วนใครที่มาแล้วกลัวเตียงไม่พอแล้วก็จะให้คิดใหม่ ควรคิดว่าจะนอนให้หมดกันยังไงก่อนส่วนนี่เป็นห้องนอนที่
ส่วน
สาม ทุกอย่างเขาใช้ของอย่างดี นี่มันฮาเลมสุลต่านชัดๆสำหรับใครที่กำลังมองหาพูลวิลล่าสำหรับจัดปาร์ตี้แบบ private เจ๊แนะนำที่นี่เลยค่ะ ที่สำคัญหาไม่ยากแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองพิษณุโลกด้วยนะ ส่วนตรงนี้ปิ้งบาร์บีคิวไปเมาไปคือเลิศข้างในก็ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นห้องเก็บเสียงแอร์เย็นเจี๊ยบ
พาเพื่อนพาครอบครัวนะคะ มาเที่ยวมาสังสรรค์กันได้สุดๆไปเลยนะคะ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นแต่ตอนนี้เจ๊ขอฟินก่อน รีบโทรมาจองกันนะที่เนี่ยเต็มไวมาก